แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วที่สองนะครับ แล้วที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกกลุ่มไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับรวมก็ มันก็เบียร์ที่ปังกับโคตรมากสุดเหมือนกันนะครับขอไม่ให้คุณ ไม่ผิดก็มีครับแล้วก็ศึกษาบทเป้าหมายให้เป็นหน่อยแล้วก็มีความครีเอทีฟนิดนึงนะครับแล้วดูคุณจะปังมากๆพอตัวอย่างแน่นอนครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่สองนะครับเป็นไงบ้างครับกับกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีที่ปังแบบ มากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ มี mindset แบบคนสำเร็จและคุณรวยหน่อยและอยากเครียดง่ายแล้วก็พูดจาดีนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะปังแบบโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของเลือกที่สามนะครับเป็นไงมากกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีทิปที่ปังแบบโคตรมากสุดเหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณมี mindset แบบ คนรวยหน่อยพูดจาดีนิดนึงนะครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงนะครับแล้วดูคุณจะปังแบบโคตรมากๆสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามมันเด่นสุดนะครับเราจะจะขออนุญาตตีที่ ดวงไพ่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับว่าตามให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดมิ่งกันในการโปรด กดเป้ของขวัญให้จันด้วยนะครับและใครยังกดติดตามช่องจากการกดติดตามชื่อจะไม่มีแล้วกันนะกันนะครับตกลงมาดีครับดาราครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอลูมี่ สวัสดีครับ